สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หมอลำปิดฤดูกาลไปกับพาพี่พาน้องออกหาล่าเห็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะก็ไปเก็บเห็ดสู่พี่น้องเบิ่งค่ะมาเด้อค่ะ พี่น้องมากินป่นเห็ดตะไคร้กับแม่กำนันค่ะ เบิ่งค่ะเห็ดตะไคร้หลายหลายช่วงนี้เนาะค่ะ
บ่มีไผเห็นจ้า
ก็จะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะก็ไปหาเก็บเห็ด
บ่มีไผเห็นเลย
มุนค่ะ ดอกนี่ก็งามค่ะ พี่น้องตะไคร้โพนค่ะ
ไปดอกเห็นค่ะพี่น้อง
อันนี้ตะไคร้เขียวเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ นี่ก็เห็ดตะไคร้เขียวเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดตะไคร้ดินเพียงเนาะค่ะบ้านแม่กำนันเอิ้นค่ะ พี่น้องค่ะ
สามดาวเขียวพี่น้อง
ว้าว พี่น้องอันนี้ไข่ดาวเลยค่ะ อันนี้ตะไคร้โพนเนาะค่ะหอมๆค่ะ พี่น้อง กีสุปค่ะแซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องบ้านๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนันแหน่เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ นี่ค่ะคันเพิ่นออกเพิ่นสิออกผึดเลยค่ะ เป็นแบบเอ่อแหล่งแบบอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเก็บนำแม่กำนันเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้นี่หลับตาลงพ้อแต่เห็ดค่ะ พี่น้องนี่ก็จีมันค่ะน้อยๆอยู่
เก็บกัน
ว้าว อันนี้เรียงกันอยู่สองดอกบักใหญ่พี่น้อง กะเทิงเก็บเทิงถ่ายเนาะพี่น้องแล้วบาง
โอ้ย
หม้องก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะย้านเพิ่นมาเอานำพี่น้องค่ะ เห็ดปวกนี่ราชินีแห่งเห็ดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องเห็ด อันนี้เห็ดปวกไฟเห็ดปวกเลือดเนาะค่ะหรือว่า อันนี้เห็ดตะไคร้ค่ะฝีมือค่ะ พี่น้องเบิ่งฝีมือมื้อนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ
ฝีมือวันนี้จ้า
อันนั้นเห็ดตะ นี่ค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเพิ่นแล้ว เห็นบ่พี่น้องเต็มตาหน่อยเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้คือเห็ดปวกสายน้ำเนาะค่ะ เห็ดปวกบ้านเฮาได้เต็มตาอีกคือเก่าพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ถ่ายย้านคนมาพ้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ